การประกวดภาพยนตร์โฆษณาเพื่อสังคม ถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ 13 True Young Producer Award 2017 รณรงค์เพื่อต่อต้านการทุจริตในหัวข้อ โกงไม่เท่
ตั้งแต่เล็ก คุณพ่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้หนูมาตลอด คุณพ่อใจดี ชอบบริจาคเงินให้คุณน้าตรงสี่แยก คุณพ่อมีกำลังทะลุสิ่งของได้ คุณพ่ออุ้มหนูทะลุคนอื่นไปซื้อขนมด้วยก่อนใคร คุณพ่อเป็นฮีโร่ชอบช่วยเหลือคนอื่น แค่มีซองจดหมายหนาๆ คุณพ่อคอยยินดีช่วยเสมอ คุณพ่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้หนูอีกหลายอย่าง หนูโตขึ้น หนูจะเป็นผู้ใหญ่เหมือนคุณพ่อค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพ่อหนูเท่ที่สุดเลยค่ะ